นายกของเรา
ค่ะ
ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงคะ
ก็มีการบอกว่าเชื่อนะคะว่าจะสามารถคุมโควิด สิบเก้า ค่ะ ได้ตั้งแต่ช่วงก่อนระหว่าง
อืม
แล้วก็หลังสงกรานต์เลยค่ะ
โอ้เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ใช่ค่ะ โดยนายธนกรนะคะ วังบุญคงชนะค่ะ โฆษกประจำนายกรัฐมนตรีนะคะ เผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เน้นแนวทางการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงก่อน ระหว่างและหลังเทศกาลสงกรานต์ ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญ กำชับทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตามมาตรการ วี ยู ซี เอ อย่างเข้มงวด ซึ่งก็ได้แก่ V ก็คือวัคซีนค่ะ ขอให้เข้ารับการฉีดวัคซีนและวัคซีนเข็มกระตุ้น U คือ Universal Prevention ค่ะ ป้องกันตนเองสูงสุดตลอดเวลา C ค่ะ คือ COVID Self Living ค่ะ ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย เพื่อหลีกเลี่ยงจัดกิจกรรมเสี่ยง และ A ค่ะ ก็คือการตรวจ เอ ที เค กรณีที่มีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อ รวมทั้งนะคะ สถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ยังคงต้องใช้มาตรการ COVID Free Setting และการตรวจ เอ ที เค อย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรียังคงเน้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมการตรวจหาเชื้อ การฉีดวัคซีน ระบบการดูแลรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อ ลดการระบาด ลดจำนวนผู้เสียชีวิตค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากทุกฝ่ายเข้มแข็งในการปฏิบัติตามมาตรการ ลดความเสี่ยงทุกกิจกรรม อาจทำให้สามารถควบคุมการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเทศกาลสงกรานต์ให้ต่ำกว่าที่กระทรวงสาธารณสุขประมาณการได้ค่ะ